ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อาร์เซนอลพบเรอัลมาดริด ไรซ์โคตรสุด ตัดเกรดแข้งปืนเกมขยี้ราชันชุดขาว ไอปืนใหญ่อาร์เซนอลโอกาสสดใสไม่น้อยสำหรับการเดินหน้าเข้าสู่รอบตัดเชือกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังเปิดบ้านอัดเรอัลมาดริดแชมป์เก่า สามต่อศูนย์ ในเกมเลกแรกรอบ แปด ทีมสุดท้าย เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา และนี่คือผลสอบของลูกทีมมิเกลอาร์เตต้าแต่ละคนในแมตช์นี้ที่เอมิเรตส์สเตเดียมซึ่งบอกเลยว่าฟอร์มแจ่มหลายคน โดยเฉพาะเดแคลน ไรซ์ผู้ที่ทำคนเดียวสองตุงแบบสวยๆจากลูกยิงฟรีคิก สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง ดาบิด รายา เจ็ด คะแนน ไร้ข้อผิดพลาดแถมมีเซฟสำคัญที่สามารถป้องกันลูกยิงของคีลิยัน เอ็มบัปเป้ช่วงครึ่งแรก โยเรียนทิมเบอร์ แปด คะแนน ถึงแม้สภาพร่างกายยังไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ก็เล่นได้อย่างแข็งแกร่ง โดยเฉพาะการรับมือกับวินิซิอุส จูเนียร์ วิลเลียม ซาลิบา เจ็ดจุดห้า คะแนน เล่นได้ตามมาตรฐานมีความนิ่งและยังสามารถช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดจากความผิดพลาดของเพื่อนร่วมทีมได้ดียาคุบคีวีออเจ็ดคะแนน ช่วงครึ่งแรกอาจมีจังหวะผิดพลาดให้เห็น แต่หลังจากนั้นถือว่าทำได้ดี มีความเร็วในการรับมือแนวรุกแชมป์เก่า ไมลูอิสเคลลี่ เจ็ดจุดห้า คะแนน ครึ่งแรกไม่ค่อยดีมีจังหวะทำบอลเสียบ่อย แต่ครึ่งหลังดีขึ้นมาก ดูนิ่งขึ้นและยังเป็นคนแอสซิสต์ให้เมริโนกดประตูปิดท้าย โทมัสปาเต เจ็ดจุดห้า คะแนน ทำหน้าที่กลางรับได้อย่างแข็งแกร่งแถมผ่านบอลแม่นยำระดับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาร์ติน โอเดการ์ด กัปตันทีม เจ็ด คะแนน เหมือนจะเงียบแต่ประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ดี ผ่านบอลขึ้นหน้าสวยๆหลายครั้ง เดแคลน ไรซ์ สิบ คะแนน แทบไม่ต้องบรรยายอะไรมาก เพราะฟอร์มการเล่นโดยรวมทั้งรับและรุกถือว่าดีอยู่แล้ว แถมมาทำสองประตูแบบสุดสวยจากลูกยิงฟรีคิก กลายเป็นเกมแห่งความทรงจำสำหรับเจ้าตัว รวมถึงแฟนบอลอาร์เซนอล บูคาโย่ ซาก้า เจ็ดจุดห้า คะแนน สตาร์ตตัวจริงครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปีก่อน ซึ่งก็ทำผลงานได้ไม่เลว ขึ้นเกมทางฝั่งขวาได้ดี ทำเอาดาวิดอาราบาปั่นป่วนไม่น้อย กาเบรียล มาติโรลี่ เจ็ด คะแนน ครึ่งแรกป่วนทางฝั่งซ้ายได้ดีแถมมีจังหวะเกือบทำประตูได้ แต่ครึ่งหลัง drop ลงไปหน่อย มิเกลเมริโน เจ็ดจุดห้า คะแนน เป็นอีกเกมที่ทำได้ดีในบทบาทหน้าเป้าจำเป็น โดดเด่นในลูกกลางอากาศ และยังจบสกอร์ประตู สามต่อศูนย์ ได้อย่างเฉียบคม ตัวสำรองที่ได้ลงเล่น เลอันโด ทอสซาแทนซาก้า นาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ คีแรนเทียนี่แทนไรซ์ นาทีที่ แปดสิบ ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ เบนไวท์แทนทิมเบอร์ นาทีที่ เก้าสิบ ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ มิเกล อาร์เตต้ากล่าวขอสร้างประวัติศาสตร์กับปืนใหญ่ อาร์เตต้ากล่าวกับสื่ออย่างมั่นใจว่ามีความรู้สึกอยู่ก่อนแล้วว่าจะพาทีมสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ได้ในเกมต้อนรับราชันชุดขาว และจะพยายามทำให้ได้อีกในเกมหน้า เพื่อพาทีมปืนใหญ่สร้างชื่ออย่างระบือลือลั่นในถ้วยบิ๊กเอียร์ ผมภูมิใจมากเรามีฟอร์มที่สมบูรณ์แบบและเราทำได้เราต้องชนะเกมนี้ อาร์เตต้าเอ่ยบรรยากาศยอดเยี่ยมตั้งแต่ก่อนเกมซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อน และจากนั้นลูกฟรีคิกจากเดแคลนสรุปทุกอย่าง ผมมั่นใจว่ามันจะเกิดขึ้น ผมรู้สึกได้ว่าเราจะสร้างปัญหาอย่างมากมายให้กับพวกเขา เรามั่นใจว่าเราจะโชว์ฟอร์มได้ มันเป็นซีซั่นที่เราต้องปรับตัวเราเสียกองหลังที่ดีที่สุดของเราสี่เดือน และเยเรียนลงเล่นได้พร้อมทั้งโชว์ฟอร์มได้เยี่ยม มิเกลเมริโนทุ่มเทมากเขากระหายเรียนรู้ตำแหน่งกองหน้า ทีมของเราปรับตัวเพื่อเขาเช่นกันมันเป็นเกมที่แตกต่างไปจากเอเวอร์ตัน มันต่างกันคนละโลกเลย มีไม่กี่ทีมที่กระตุ้นคุณได้มากกว่าเรอัลมาดริด พวกเขาเป็นทีมที่ดีที่สุดในรายการนี้ และมันเป็นความท้าทายที่เราได้ดวลกับพวกเขา เราพยายามเอาชนะพวกเขา เราสนุกกับชัยชนะเกมนี้ แต่เรารู้ว่ามันจบครึ่งแรกเท่านั้น เราต้องเล่นให้ดีกว่านี้ที่มาดริด นักเตะคุยกันว่ามันยังไม่จบ เราจะเตรียมตัวสำหรับเกมวันเสาร์นี้ และเกมกับมาดริด พวกเขาตื่นเต้นกันมากอาร์เตต้าเสริมว่ามันกินเวลา สาม ปีครึ่งแล้วที่เรายิงประตูได้จากลูกฟรีคิกหนสุดท้าย มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวในคืนที่ยิ่งใหญ่ ตอนนี้เราต้องบุกไปที่เบอร์เบลเพื่อทำให้ได้อีกครั้ง และมันจะเป็นการก้าวเดินไปข้างหน้าอีกก้าว สำหรับเกมนัดสอง อาร์เตต้าถูกถามว่าจะขอคำแนะนำจากเป๊ป กวาร์ดิโอลา อดีตเจ้านายร่วมชาติในทีมแมนซิตี้หรือไม่ เขาเคยดวลกับเรอัลมาดริดหลายครั้งและผมอยากคุยกับเขา เขาเป็นคนที่ผมชื่นชม เป็นเรื่องสำคัญที่ได้เรียนรู้จากคนที่ยอดเยี่ยม เขาเป็นคนที่ฉลาดมาก และผมโชคดีที่ได้ร่วมงานกับเขา ต่อข้อถามถึงอาการบาดเจ็บของบูคาโย่ ซาก้าและเดแคลน ไรซ์ นายใหญ่ปืนโตระบุว่าทั้งคู่เจ็บนิดหน่อยแต่มันไม่มีอะไรซีเรียส สุดท้ายแล้วอาร์เตต้าเป่าประกาศว่าต้องการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับอาร์เซนอล เมื่อคุณไม่มีประวัติศาสตร์ในรายการนี้มานาน ยี่สิบ ปี คุณต้องเตรียมความพร้อมเขียนมันขึ้นมาด้วยตัวของคุณเอง ไรซ์สร้างประวัติศาสตร์ สอง ฟรีคิกน็อกเอาท์แชมเปี้ยนลีก เดแคลน ไรซ์สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังนำอาร์เซนอลถล่มเรอัลมาดริด สามต่อศูนย์ มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษกลายเป็นผู้เล่นคนแรกที่ทำประตูจากฟรีคิกโดยตรงถึง สอง ประตูในรอบน็อกเอาท์แชมเปี้ยนลีก ก่อนหน้านี้ไรซ์ซึ่งลงเล่นระดับสโมสรมาแล้ว สามร้อยสามสิบแปด นัด ไม่เคยยิงประตูจากฟรีคิกโดยตรงมาก่อน กระทั่งกระหน่ำสองประตูใส่เรอัลมาดริดในเวลาห่างกันเพียง สิบสอง นาที ดาวเตะไอ้ปืนใหญ่เป็นผู้เล่นคนที่ ห้า ที่ทำสองฟรีคิกในเกมเดียวกัน เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่เป็นคนแรกที่ทำได้ในรอบน็อกเอาท์โดย สี่ เกมก่อนหน้านี้มาจากรอบแบ่งกลุ่มทั้งหมดนั่นคือริวัลโด บาร์เซโลนาพบมิลานปี สองพัน คริสเตียโน โรนัลโด เรอัลมาดริดพบซูริกปี สองพันเก้า เนย์มาร์ เปแอสเชพบเซอร์เวนาสเวดดาปี สองพันสิบแปด ฮาคิมซีเยกกาลาตาสรายพบแมนเต็ดปี สองพั ยี่สิบสาม ขณะเดียวกันนั่นยังทำให้อาร์เซนอลทำประตูจากเซตพีซได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูจากทุกรายการฤดูกาลนี้ไม่รวมจุดโทษมากกว่าทุกสโมสรในพรีเมียร์ลีกอีกด้วย ไรซ์รับคงนอนไม่หลับเบิ้ลฟรีคิกพาปืนเถลิงชัย เดแคลน ไรซ์ยอมรับว่าพูดไม่ออกและคิดว่าคืนนี้คงนอนไม่หลับแน่หลังจากโชว์ยิงฟรีคิกสุดสวย สอง ลูก พาอาร์เซนอลเปิดบ้านถล่มเรอัลมาดริด สามต่อศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดแรก ฟรีคิกแรกของไรซ์มาในนาทีที่ ห้าสิบแปด ปั่นโค้งเสียบเสาสุดงาม ก่อนจะตามมาด้วยลูกที่สองในอีก สิบสอง นาทีต่อมา ซึ่งลูกนี้ก็ยิงเสียบสามเหลี่ยม จนติโมกูตัวได้แค่มองที่น่าทึ่งคือนี่เป็น สอง ประตูจากฟรีคิกครั้งแรกในชีวิตค้าแข้งของเขาเลย จากการลงเล่นระดับอาชีพมาแล้วถึง สามร้อยสามสิบเก้า นัด ผมยังไม่รู้เลยว่าความรู้สึกนี้จะเข้ามาเมื่อไหร่ ไรซ์บอกกับ Amazon Prime ผมหยิบมือถือขึ้นมาดูแล้วทุกคนแชทมาเต็มไปหมดเลย ฟรีคิกลูกแรกในชีวิตที่ยิงเข้าแบบนี้มันสุดยอดจริงๆ แล้วลูกที่สองก็ตามมา ผมแค่รู้สึกมั่นใจพูดไม่ออกเลย การชนะเรอัลมาดริดในรายการนี้มันเป็นค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรา ประตูทั้งสองทำให้ไรซ์กลายเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงฟรีคิกสองลูกในเกมน็อกเอาท์ของศึกแชมเปี้ยนลีก ไรซ์เล่าอีกว่าผมฝึกยิงแบบนี้มานานแล้วนะ แต่มักจะยิงไปติดกำแพงหรือไม่ก็ข้ามคานตลอด ตอนแรกเราตั้งใจจะเปิดฟรีคิก แต่พอผมมองเห็นตำแหน่งของกำแพงกับผู้รักษาประตู ผมก็คิดเลยว่ายิงเองเลยดีกว่า และบูคาโย่ ซาก้าก็พูดกับผมว่ารู้สึกกับมันให้ดีนะ ผมเห็นช่องด้านนอกกำแพงพอดี เลยกดเลยแล้วมันก็เข้าส่วนลูกที่สองผมมั่นใจมากตอนยิงแล้วมันก็เข้าอีก ผมว่าตอนนี้มันยังไม่รู้สึกจริงๆหรอก เพราะเรายังต้องเล่นเลขสองอยู่ แต่ผมตื่นเต้นมากดีใจสุดๆ มันฟังดูเหมือนคำพูดที่ได้ยินบ่อยๆ แต่ผมเชื่อว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ผมจะย้อนกลับมาคิดว่า คืนนี้คือค่ำคืนที่พิเศษมากจริงๆ ไรซ์เพิ่มเติมอีกว่าเขาโดนบอกมาตลอดว่าควรยิงเองมากขึ้น ซึ่งเขาก็ฝึกยิงอยู่เสมอเพื่อรอวันที่จะมีโมเมนต์แบบนี้เกิดขึ้นตอนแรกคิดว่าลูกสองมันไกลนะ แต่พอจะตั้งยิงก็เห็นว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งของผู้รักษาประตู และเราซ้อมแบบนี้มาบ่อยมากแล้ว เลยลุยเลย ถ้าบอลออกก็ไม่เป็นไร เพราะยังไงก็มั่นใจจากลูกแรกอยู่แล้ว ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีกล่าวเสริม บอกตรงๆ คืนนี้ผมนอนไม่หลับแน่ มันเป็นค่ำคืนประวัติศาสตร์ และเรายังไม่หยุดแค่นี้ เพราะเราตั้งเป้าจะคว้าแชมป์รายการนี้ แต่ต้องค่อยๆไปทีละเกม เกมเลขสองอาร์เซนอลจะต้องบุกไปเยือนซานติอาโกเบร์นาเบวในวันที่ สิบหก เมษายนนี้ เวนรูนี่ออกโรงยกย่องไมล์ลุยส์เคลลี่หลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านถล่มเอาชนะเรอัลมาดริด สามต่อศูนย์ เมื่อคืนที่ผ่านมาแม้ไรซ์ได้รับคำชมเป็นส่วนใหญ่แต่รูนี่ไม่ลืมสู่ฮกผลงานของลุยส์เคลลี่ซึ่งได้ออกสตาร์ตตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายในเกมนี้ผมคิดว่าเขาเล่นโดยไม่มีความกลัวตั้งแต่ต้นเลยรูนี่กล่าวกับอเมซอนพรามเราได้พูดคุยกันระหว่างเกมเกี่ยวกับตำแหน่งที่เขายืนและบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีที่สุดแต่เขาทำให้เรอัลมาดริดเจอปัญหาเขาช่วย overload ในแดนกลางสำหรับเด็กหนุ่มที่เล่นในระดับนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวและเครียดแต่ว่าเขาเล่นด้วยความมั่นใจและความเชื่อเต็มเปี่ยมผมดีใจแทนเขาจริงๆเพราะมันเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาทั้งการแจ้งเกิดกับสโมสรการประเดิมสนามให้กับทีมชาติอังกฤษและการแสดงผลงานแบบนี้ในเกมกับเรอัลมาดริดคืนนี้เขาผ่านการทดสอบครั้งใหญ่แล้ว คาร์โล อันเชลติกุนซือของเรอัลมาดริดยอมรับตามตรงว่าโอกาสเข้ารอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของทีมตอนนี้ถือว่าค่อนข้างต่ำหลังบุกไปโดนอาร์เซนอลถล่มเละ สามต่อศูนย์ สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าสกอร์คือฟอร์มการเล่นของมาดริดที่ดูไร้ไอเดียในเกมรุกและแนวรับที่หลุดตำแหน่งอยู่บ่อยครั้งแม้ก่อนหน้านี้พวกเขาจะเคยมีโมเมนต์ฮึดกลับมาในเกมหลายครั้งแล้วก็ตามหลังจบเกมอันเชลติให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าปกติทีมเรามักจะเล่นดีช่วงท้ายเกมแต่วันนี้มันน่าผิดหวังเราเล่นกันได้แย่ต้องยอมรับความจริงและพยายามเต็มที่ในสัปดาห์หน้าเพื่อกลับมาให้ได้แม้จะยังพอเห็นบางช่วงของเกมที่ลูกทีมไม่ได้เล่นแย่ไปซะทั้งหมดแต่กุนซืออิตาเลียนก็ย้ำว่าหากอยากเข้ารอบยังไงก็ต้องเล่นให้ดีกว่านี้แบบชัดเจนถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่ยอมยกธงง่ายๆเพราะเรอัลมาดริดเคยคัมแบ็กแบบเหลือเชื่อมาแล้วหลายครั้งโดยเฉพาะที่เบอร์เวลและแม้การพลิกสถานการณ์จากการตามหลังสามลูกจะดูยากแต่ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อเกือบห้าสิบปีก่อนกับดาร์บี้เคาน์ตี้ถ้ามองจากเกมนี้ต้องยอมรับว่าโอกาสมันน้อยมากแต่เราจะพยายามเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องตอบสนองให้ได้หลังจากเกมที่แย่แบบนี้อันเชลติกล่าวเสริมถ้าดูจากเกมคืนนี้ใครๆก็คิดว่าเราคงหมดหวังแล้วแต่ฟุตบอลมันก็แบบนี้ไม่มีใครคาดคิดว่าไรซ์จะมายิงฟรีคิกสองลูกเข้าแบบนั้นหรอกฟุตบอลเป็นเกมที่อะไรก็เกิดขึ้นได้เราต้องเชื่อมั่นต้องไว้ใจกันเพราะที่เบอร์เบลมันเคยเกิดเรื่องเหลือเชื่อมาแล้วหลายครั้งหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ